มาเดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่า คราบนี่
อืม
ขนาดนี้
อ่า
แล้วเป็นเสื้อขาวด้วย อันนี้คือคราบช็อกโกแลตเป็นคราบที่ออกยากมาก
ออกยาก
ใส่ผงซักฟอกลงไปนะคะผงซักฟอก Mrs. ว้าว
ไม่มี
ซักเลย อันนี้ก็ต้องขยี้
อืม
หน่อยๆนึง แช่แป๊บเดียวเองอะมันจากตอนแรกอะมันเป็นดวงๆถ้าอยากให้แบบว่าออกแบบสะอาดเลยก็คือแช่ไว้ได้เลยนะคะแล้วกลิ่นหอมมากไม่ต้องกลัวว่าแบบแช่ไว้นานจะเป็นแบบกลิ่นเน่ากลิ่นบูด
แช่ไว้ ไม่มี
ดูน้ำดำออกมาดำปีไงแช่แค่ประมาณ10 นาทีเองนะคะทุกคน
อืม
แบบกล่องอันนี้ขนาด550 กรัม179 บาทนะคะแถมฟรีฟองน้ำด้วยนี่นะคะซื้อ1แถม1แบบนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ